อ่า เรามาดูของที่เป็นพระประจำตัวของพี่เสือนะครับ ที่พี่เสือได้ รัตนานะฮะ ใส่เป็นพระประจำตัวนะครับตอนนี้โอ้โหดูราศีดีมากเลยวันนี้นะฮะดีกว่าวันนั้นวันนั้นม้อยเลย
อืม
วันนี้มาแล้วฮะนิมิตใหม่ฮะอ่ะวันนี้มาดูกันก็คือหลวงพ่อหลวงปู่
ช่วง
หลวงปู่ช่วงนะครับ
วัดบางแพรก
วัดบางแพรก
ศิษย์เอกหลวงพ่อเอี่ยมสวนราม
อ๋อหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับปีสองพัน
สี่ร้อยแปดแปด
สองร้อยสี่สิบแปดนี่ไม่ค่อยชัดเพราะว่าหน้าจอจะมัวมัวเป็นพระชัยนะครับนะ อันนี้คือกระไหลเนาะพี่เนาะ
ใช่
กระไหลทองนะครับถ้า
เหรียญรุ่นหนึ่งท่าน
รุ่นหนึ่ง สร้างเมื่อปีสองพันสี่ร้อย
แปดแปด
แปดสิบแปดด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่
ข้างหลังเป็นยันต์มินแตก
ยันปืนแต่นี่คือรุ่นหนึ่งเนาะ
รุ่นหนึ่ง
พิมพ์นิยมไหมครับหรือว่า
นิยม
พิมพ์นิยม มีกี่แบบครับที่เขาสร้างกัน
สร้างอยู่สองแบบนะ
ทองแดงทองแดง
กระไหลแล้วก็เงิน
กระไหลทอง
แต่เงินจะมีหลังเข็มขัด
อ๋อเนื้อเงินด้วย
เงินที่สวยอยู่ที่หลักสองล้านขึ้น
เงินสวยๆ
สองล้านขึ้น
สองล้านบาทนะครับสองล้านอัพนะ
ส่วนเนื้อฝาบาทนี่ก็หลักแสนขึ้น
เนื้อฝาบาทกระไหลทอง
หลักแสนถึงล้าน
อ๋อหลัก หลักแสนถึงล้าน
ใช่
คือ อย่าไปซื้อเลยครับผมว่าไปซื้ออย่างอื่นเถอะนะครับ <laughs> แพงแล้วก็ <laughs> จริงแพงจริง นี่คือผ้าที่แพงจริงๆนะครับของแท้ของแท้ให้สังเกตยังไงครับดีที่สุด
โอ้โหต้องตัวตัดแล้วก็ดูแม่พิมพ์
ดูตัวตัดแล้วก็แม่พิมพ์นะอืม
คืออ่าไม่เป็นก็อย่าเช่าหา
อย่ายุ่งดีกว่า
ใช่
แล้วก็หาจากคนที่เชื่อถือได้เนาะ
เพราะ ถูก
นี่นะครับนี่คือภาพประจำตัวพี่เสือนะครับก็คือหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้นะครับพิมพ์นิยมนะครับ สนนราคาก็ไม่หยอกเลยนะก็ ดียังไงพี่
ท่านเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อเอี่ยม มีทุกอย่าง
โห มีทุกอย่างหลวงปู่เอี่ยมแบบไหนก็คือแบบนั้นเลย
มีทุกอย่าง นะ ทุกอย่าง
อ๋อมาอูไม่ธรรมดานะถ้าอย่างนั้นไม่ธรรมดานะพี่นะ เอ่อบูชาก็ไม่ต้องไปตะขิดตะขวงใจเลยคุ้มครองชีวิตทรัพย์สินได้เลย
ใช่
โอ้โหหายากไหมพี่
หายากแท้หายากแต่ของเก๊เยอะ
ยากจริงๆใช่ไหมครับ
มีของเก๊มีหลายฝีมือ
เออ จะเช่าหาให้ระวังนะครับอันนี้คือหลวงปู่ช่วงวัดบางแพรกใต้รุ่นหนึ่งพิมพ์นิยม
ศึกยังไงก็ต้องใช้กัน
เออ
เพราะสมัยก่อน สวยๆจะไม่ค่อยเจอเพราะคนจะห้อยห้อยคอห้อยเดี่ยว
ให้เปลือยๆอ๋อ
ใช่ ถ้าเป็นพระเกจิที่รู้อนาคต ล่วงหน้าว่าอะไรเป็นอะไร
เออ อ๋อรู้อดีตรู้นะรู้อนาคต
พระสมเด็จอภิโย อ่า
ได้ได้ฤทธิ์ได้พิญญาเต็มรูปแบบเลย หายากแน่นอนนะครับโอ้นี่ใส่เหนียวใส่เหนียว
สายเหนียว
อ๋อโอเค